าวราศีมีนตอนนี้เสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะทำอะไรถ้าทำงานสายคอนเทนต์ช่วงนี้จะได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงเดือนธันวาราศีมีน เริ่มใหม่ส่งท้ายปลายป
เริ่มใหม่ส่งท้ายปลายปี
ี
ก่อนรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องแอนหมื่นศรีชี้ดวงค่ะ
สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปประจำเดือนธันวาของชาวราศี มีน
มีน
มาดูกันค่ะว่าพลังงานของชาวราศีมีนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนนะคะเรายังไม่ทันไปพูดเรื่องมูเลยนะแต่มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนจะมูแบบมูเพื่อให้แก้ปัญหาในเรื่องนี้มีเรื่องที่ตัวเองคิดไว้ในใจแล้วว่าอยากให้เรื่องนี้มันผ่านพ้นไปได้ไพ่บอกว่าถ้าตั้งใจจะไปมูก็ไปมูได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของการทำงานแอนมองว่าตอนนี้มีเกณฑ์ที่การทำงานของคุณถ้าเกิดเป็นงานฟรีแลนซ์จะมีคนที่เขาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแต่เป็นในเชิงแบบว่าให้คำแนะนำเป็นคำแนะนำในเชิงของการแก้ไขว่าเอาแก้เรื่องนี้สิแก้เรื่องนั้นสิสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ที่ลูกค้าต้อง approve ต้องอนุมัติบางทีลูกค้าก็แก้ไปแก้มาก็ได้แต่บางทีเป็นการแก้ตรงจุดตามความต้องการของเขานะแต่จะดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งจ้ะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนตอนนี้ผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่าคนที่เป็นระดับผู้บริหารหรือคนที่เป็นระดับสูงๆนะคะมีผลกับชาวราศีมีนมากๆมาดูเรื่องที่ดีของชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ชาวราศีมีนแอนมองว่าถ้าชาวราศีมีนกำลังรับมืออะไรอยู่นะคุณก็ยังผ่านไปได้ อีกเดือนหนึ่ง
อืม
เดือนนี้คุณผ่านไปได้แน่นอนเพราะว่าไพ่ที่คุณได้ค่ะเป็นไพ่แคล้วคลาดปลอดภัยถ้ามีใครคิดไม่ดีหวังร้ายหรือถ้ามีใครประสงค์ไม่ดีกับชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนจะเอาตัวรอดได้แต่เอาตัวรอดได้เนี่ยเป็นเพราะวิชาความรู้ความสามารถนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอาตัวรอดได้เพราะว่าจังหวะที่เขากำลังจะทำร้ายคุณหรือพูดไม่ดีกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกบางทีคุณไม่ได้ทำอะสมมุติเขาแนะนำคุณไปในทางที่ไม่ดีแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าอันนี้ไม่ดีคนที่บอกคุณคนนี้ก็เป็นคนไม่ดีด้วยเหมือนกันคุณก็เลยไม่ได้ทำพอถึงเวลาที่เขาตรวจสอบอะไรขึ้นมาคุณก็เลยไม่ได้โดนไปด้วยค่ะกับอีกอย่างหนึ่งช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีมีนเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียว่าอะไรทำแล้วจะดีกับตัวเองบ้างหรืออะไรทำแล้วไม่ดีกับตัวเองแต่อย่างหนึ่งไพ่บอกว่าเรื่องที่ดีตอนนี้ชาวราศีมีนแอนเปิดไพ่เรื่องของการเงินให้นะชาวราศีมีนตอนนี้เสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะทำอะไรถ้าทำงานสายคอนเทนต์ช่วงนี้จะได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษไพ่บอกว่า คุณจะได้รับยอดไลค์ยอดแชร์จากโซเชียลแต่อย่างหนึ่งในสถานที่ทำงานคุณจะเป็นที่รักของคนในที่ทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นเพศหญิงจะเกื้อกูลสนับสนุนคุณหรือว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าใครแบบอยากจะไปลงหน้าทองหรือแต่สถาบันนี้ไม่มี <laughs> ถ้าใครแบบจะไปลงนะหรืออะไรที่คิดไว้ว่าจะทำอยู่แล้วเพราะว่าดีไพ่ขึ้นเนาะก็ไปได้เพราะว่าจะเป็นสิริมงคลกับชาวราศีมีนเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมีนแอนขอดูหน่อยเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมีนนะคะคือชาวราศีมีนมีพรสวรรค์แหละแต่ว่าพรสวรรค์ของคุณน่ะบางทีมันเป็นพรสวรรค์ที่คุณได้ทำอะไรแบบทำอะไรตามสัญชาตญาณน่ะเหมือนงานน่ะบางทีงานเขามอบหมายอะไรมาสำหรับคนอื่นเป็นงานยากนะแต่สำหรับชาวราศีมีนคือทำได้อยู่แล้วก็ทำไปตามปกติตามความสามารถของคุณคุณทำได้อยู่แล้วแต่ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังนะระมัดระวังอีโก้ของคุณที่มันมากจนเกินไประมัดระวังคนมีตำแหน่งที่เขาเนี่ยต้องการที่จะแบบว่า จัดแจงให้คุณทำอันนั้นสิทำอันนี้สิไพ่บอกว่าระมัดระวังการปฏิเสธบางทีการปฏิเสธอะมันเป็นเรื่องที่ดีแหละแต่ว่า RN เปิดให้ว่าปฏิเสธเรื่องอะไร ปฏิเสธเรื่องที่เขาต้องการเพิ่ม skill เพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถหรือถ้าคุณทำงานฟรีแลนซ์เขาข้อเนี้ยถ้าคุณเพิ่มไปอ่ะมันไม่ได้ยากหรอกมันไม่ได้ทำให้คอร์สราคาคุณเพิ่มอะไรมากมายแต่มันตรงตามความต้องการของลูกค้าไพ่บอกว่าเพิ่มไปเหอะอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรมากมายเพราะว่าคำแนะนำนั้นหรือ ความต้องการนั้นๆเป็นความต้องการที่ดีตรงกับความต้องการของลูกค้าจ้ะแล้วก็ตรงกับความต้องการของนายเราของหัวหน้าเราค่ะ
ค่ะทีนี้มาดูในมุมของโหราศาสตร์นะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะบอกเริ่มใหม่ส่งท้ายปลายปีนะคะต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเริ่มใหม่เพราะมีเรื่องดีๆนะคะก็คือทั้งเดือนเลยอาจารย์ศรีบอกเลยทั้งเดือนชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะสำหรับใครที่ดวงเกี่ยวกับลาภลอยก็จะมีลาภลอยโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะคะแต่สำหรับใครนะที่ต้องการขายบ้านขายที่ขายทรัพย์บอกเลยว่าอันนี้คุณสามารถขายได้มีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้นะคะหรือแม้กระทั่งเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆจนทำให้คุณปลดหนี้ปลดสินได้มีเงินก้อนโตนะคะแล้วก็จะสู่หัวข้อต่อไปก็คือเริ่มสิ่งใหม่ๆซึ่งสิ่งใหม่ๆเหล่านั้นหมายถึงว่าข้อแรกอาจจะเป็นชีวิตใหม่ที่ลันลาขึ้นนะคะหมดภาระบางสิ่งบางอย่างโล่งสบายนะคะสบายอกสบายใจทำให้คุณไม่ต้องไปห่วงกังวลเครียดกับเรื่องหนี้สินเรื่องบางเรื่องที่คุณแบบคาราคาซังนะคะจะเริ่มหมดไปนะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป2นะคะถ้ามีเงินหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นเงินส่วนอื่นก็ได้นะคะมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ ซ่อมแซมนะคะหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินซึ่งก็จะคล้ายๆที่ไพ่ที่น้องแอนบอกนะคะจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับนะคะสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะบางคนอาจจะซ่อมก็ได้นะคะบางคนอาจจะซื้อก็ได้นะคะซื้อบ้านซื้อ รถก็ได้แต่บางคนก็ซ่อมแซมส่วนที่มันไม่ดีจะได้อะไรที่มันใหม่ๆขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมีโชคจากต่างถิ่นต่างแดนหรือแดนไกลนะคะสำหรับอันนี้อาจจะเป็นสายที่ทำงานต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศอันนี้คุณก็มีเกณฑ์นะประสบผลสำเร็จในธุรกิจหรือมีโชคมีลาภจากต่างแดนได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าสำหรับใครที่เป็นโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยเนาะขอให้นะซื้อนะต่างถิ่นต่างแดนซื้อแดนไกลซื้อระหว่างเดินทางนะคะ ซื้อในวัดในวาอันนี้จะเป็นโชคที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคก็ตามนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพบ้างเรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนาะ1นะคะภูมิแพ้ระมัดระวังนะคะข้อ2นะคะหงุดหงิดในบางเรื่องเหมือนเลือดจะไปลมจะมา <laughs> แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะถ้าคุณไม่ระวังมันจะส่งผลเสียต่อโชคลาภในเรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจได้นะคะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลาภลอยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นธุรกิจปุ๊บอันนี้ต้องระวังเพราะมันกระทบกับอารมณ์ในการพูดเจรจาหรือตัดสินใจได้นะคะ
มาดูเรื่องมูเตลูของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนตอนนี้คุณรู้สึกไม่มั่นใจอะไรเลย สถานการณ์ที่คุณเจอบางทีมันเหมือนผีผลักอะแต่ไพ่บอกว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม หรือว่าคุณจะได้ไปในที่ที่ดีกว่าเดิม ได้อะไรที่ดีกว่าเดิมแน่นอนไพ่บอกว่าถ้าจะไปขอพรนะคะ ให้ไปขอพรในสถานที่ที่เป็นสถานที่ลื่นลมสบายใจ แล้วถ้าจะขอพรเรื่องอะไรขอให้ตัวเองดีกว่าเดิมสิ่งที่เจอแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ แต่ให้มีเรื่องดีๆวิ่งเข้าหาค่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของรายได้ก็ขอให้ได้รายได้ที่ดีมากกว่าเดิมค่ะ
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภในทุกทิศทางได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆส่งท้ายปลายปีนี้ค่ะ
ขออวยพรให้ชาวราศีมีนนะคะ เรื่องอะไรที่ทำให้คุณประสบปัญหาเป็นอุปสรรคหรือว่าไม่สบายใจให้ทิ้งไว้ในปี 2567 นี้ค่ะ ขอให้ปี 68 เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีมีนและทุกๆราศีที่มาชมคลิปนี้ ให้มีแต่ความโชคดีมีความสุขกายสบายใจค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ